สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดก็ต้องนึกถึง Home Sweet Home Survive ใช่ไหมคะในช่วงนี้ และใน patch ล่าสุดก็มีการเพิ่มตัวละครจากซีรีส์ดัง Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผีมาด้วยละค่ะ ที่ทางผู้พัฒนาได้ดึงพระเอกสุดหล่ออย่างเซนหรือในเรื่องชื่อว่าอ๊อฟนักศึกษาแพทย์แถมยังเป็นนักล่าผีมาร่วมเป็น Survivor ในเกมด้วยละค่ะ อ๊อฟจะมี perk ติดตัวก็คือไฟไฟผีถ้าไม่ถือ item นาน 15 วินาทีจะมีแสงที่มือ จะสามารถต่อยผีได้นั่นเอง แถมเพื่อนๆถ้าถือลูกประคำนะคะ เวลาต่อยผีผีจะติด stun แบบ 100% เลย แต่ต้องกะจังหวะให้ดีๆด้วยนะ เพราะถ้าผีเปิดโล่ก็ไม่เป็นผลนะ เพราะแบบนี้ทำให้ออฟเหมาะกับการป่วนผีสุดๆเลยล่ะค่ะ stamina เองก็ไม่ได้น้อยเลยวิ่งจูผีได้สบายๆเลยล่ะ แต่ออฟจะโหดมากๆเลยนะคะในช่วงท้ายเกมหลังจากที่เพื่อนๆได้ทำพิธีเปิดนิวรณ์ครบ2แท่นแล้วเกราะของผีจะน้อยลงมากเลยล่ะค่ะ ทำให้ออฟสามารถต่อยผีที่เลือดลดได้แล้วในตอนนี้ ถ้ามีลูกประคำยัง stun ผีได้อีก แอบบอกเลยนะคะว่าลูกประคำน่ะเป็น item ที่แรงที่สุดในเกมเลย มาในส่วนของ perk กันบ้างค่ะ perk ที่ควรจะต้องใส่เลยก็คือ perk ดวงดี เพราะทุกครั้งที่ใช้อาวุธจะมีโอกาสที่ค่าทนทานของอาวุธจะไม่ลดลงทำให้เพื่อนๆใช้อาวุธได้บ่อยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะลูกประคำนะคะที่หายาก แถมค่าคงทนก็มีแค่1เท่านั้น ถ้าใส่ perk นี้แล้วดวงดีแล้วก็ได้ใช้มากกว่า1ครั้งแน่นอน perk ประตูกระแทกสำหรับสายจุก perk นี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะเวลาจุกหนีผีเข้าตู้หากเราเปิดประตูตู้ให้ตรงกับจังหวะที่ผีอยู่ข้างหน้า จะทำให้ผีติด stun แค่นี้ก็วิ่งหนีผีได้สบายๆแล้วล่ะค่ะ perk หยุดพักอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายจุกนะคะ ถ้าวิ่งหนีผีจน stamina หมดหาจุดพักกดย่อ จะช่วยฟื้นฟู stamina ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แค่นี้ก็วิ่งล่อถ่วงเวลาให้เพื่อนต่อได้สบายๆแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัวละครใหม่ของ Home Sweet Home Survive of Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผี ส่วนตัวเรามองว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ลองเล่นกันหรือยัง ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปจู๊ผีต่อก่อนนะ บ๊ายบาย